สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ครูผึ้งและ ลูกๆนะคะกำลังจะพาไปชม ถ้ำธรรมทัศน์นะคะและถ้ำ โพธิสัตว์ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเราต้องไปพบกับไกด์นำเที่ยวก่อนนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจว่าถ้ำนี้เป็นอย่างไรค่ะ
อันนี้ถ้ำปกติถ้าถ้ำปกติถ้าเราขึ้นไปเนี่ย จะมีภาพแกะสลักหินเป็นประวัติศาสตร์ยุคธราวดีอันนี้คือถ้ำปกตินะภายในถ้ำก็จะมีประมาณนี้
อ๋อ
อันนี้คือถ้ำแรกแต่อีกถ้ำหนึ่งไม่ได้โปรโมทไว้มันจะต้องลุยๆปีนป่ายเป็นจุดปีนป่ายอะไรเงี้ยไหวกันนะปีนป่ายแล้วก็ขึ้นลง
อ๋อ อ๋อ โอ้ได้
นิดเดียว
ได้ครับ สบายสบาย
ไหวนะถ้าอย่างนั้น มันจะลำบากแค่ช่วงปากถ้ำหน่อยเดียว
เอาเราเตรียมภาระกันมาทุกคนแล้วนี่ เอาจีด้าแล้วรองเท้าหนูล่ะ
เอาไหมเอาไหมเอายังไงต้องตัดสินใจให้ดีก่อน
เอาไปเลยใช่ไหม
ไปเลยครับ
เอาได้เอามา
ปีนป่ายไม่ไหวก็
เอาล่ะ เราเตรียมพร้อมที่จะไปปีนป่ายแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ เดินตามไกด์ของเราไปนะคะ เดี๋ยวไกด์ก็จะพาเราไป สถานที่ที่เราจะต้องไปปีนป่ายกันเนาะ ภายในถ้ำค่อนข้างจะ
ไหวครับ
เอาได้มันจะมีจุดปีนป่าย
ขึ้นขึ้นลงลงแหละ ค่อนข้างจะยากลำบากในการเดินทางนะคะ ทุกคนควรจะใส่รองเท้ากีฬาไปนะคะ แล้วก็กางเกง บอกตรงๆว่าไม่ควรใส่กางเกงยีนอะวันนี้เพิ่งพลาดจริงๆ ใส่กางเกงยีนแล้วแบบมันตึงขาแล้วมันก้าวลำบากเนาะ ตอนนี้ไกด์เขาก็ส่งต่อให้คุณลุงนะคะ ซึ่งจะเชี่ยวชาญในการเดินถ้ำนะคะ พาเราไปชมถ้ำนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำกันก่อน แล้วก็เตรียมตัวขึ้นนะคะ ดูหนทางนะคะ ก็ยังชิวๆกันอยู่นะคะ บันไดค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ลื่นเล็กน้อยนะคะ รองเท้าที่เหมาะกับเราก็คือรองเท้ากีฬาค่ะ ปากทางค่อนข้างจะแคบนะคะ แล้วก็ค่อยๆเดินลงบันได ซึ่งบันไดมีความลาดชันมากค่ะ ควรระมัดระวังนะคะ แล้วที่สำคัญขั้นสุดท้ายเนี่ย คือขั้นสุดท้ายมันหักอะค่ะ แล้วเขาก็เอาหินหนุนไว้ ก็เหยียบได้นะคะ แต่ว่ามันจะขยโยกขยเยกนิดนึง ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินนะคะ เพราะทุกย่างก้าวค่อนข้างจะเสียวหัวนะคะ แล้วก็เสียวขาด้วย เพราะว่ามันเป็นตะปุ่มตะป่ำเล็กน้อยเนาะ แล้วก็เราก็กลัวด้วยว่ามือเราเนี่ยจะไปโดนหินงอกหินย้อย ซึ่งยังมีชีวิตอยู่นะคะ เพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยหินงอกหินย้อย ซึ่งยังมีน้ำหยดอยู่เนี่ยเขาห้ามไปสัมผัสนะคะ เพราะถ้าสัมผัสเมื่อไรหินนั้นจะตายค่ะ แล้วก็จะไม่มีน้ำหยดอีกเลยค่ะ แล้วก็ที่มีแสงเปล่งประกายก็จะไม่เปล่งประกายด้วยค่ะ
ขาฉันสั้นขาฉันสั้นแผลบพี่บูการเป็นคนแขนขาสั้นไม่ใช่จะได้ไปได้เลยจ้ะโรงเรียนนักปีนเขา
ระวังร่วงด้วยนะครับ
อย่างที่บอกนะคะ มืดเป็นบางจุดนะคะ แล้วก็เดินขึ้นเดินลงมันจะมีซอกที่สามารถเดินได้นะคะ แล้วก็บางส่วนก็ลื่นนะคะ เพราะว่ามีน้ำนะคะ แล้วก็ตัวก้อนหินที่อยู่ข้างในเนี่ย ก็จะเป็นทางลาดบ้าง เป็นตะปุ่มตะป่ำบ้างนะคะ ต้องเดินอย่างระมัดระวังค่ะ
พี่บูไม่สนเรื่องมาถ่าย
วันนี้ลืมนำไฟฉายไปนะคะ ถ้าเกิด ท่านผู้ชมมาเที่ยวนะคะ อย่าลืมติดไฟฉายมาด้วยนะคะ จะได้เห็น ข้างในสวยกว่านี้ค่ะ คือเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยแบบคือดีงามมาก แต่พอถ่ายมา ด้วยความที่แสงมันไม่ค่อยมีอะเนาะ มันก็เลยถ่ายได้แค่นี้ค่ะ
ดม
ตรงนี้ยังมีน้ำหยดอยู่นะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยเห็นไหมใสๆเนี่ย ก็คือเขายังมีชีวิตอยู่นะคะ อย่าเอานิ้วไปสัมผัสนะคะ เพราะไม่งั้นเขาจะ ไม่มีน้ำหยดแล้วนะคะ เขาจะตายค่ะ ตรงนี้รูปร่างเหมือนเศียรพญานาคนะคะ สังเกตดูนะคะ ภายในถ้ำคือสวยมากค่ะ มีหินงอกหินย้อย แล้วก็บางจุดนะคะ ก็เป็นรูปร่างนะคะ เหมือน เจดีย์บ้าง เหมือนโกฏบ้าง แล้วก็เหมือนพญานาคบ้างนะคะ ขึ้นอยู่กับ ความเชื่อแล้วก็จินตนาการของแต่ละคนค่ะ
อ๋อ ต้องอยู่ตรงนี้
นี่เป็นจุดที่ธรรมชาติสร้างเองนะคะ เกิดจากน้ำที่มันไหลลงมา แล้วก็หินปูน ก็เกาะมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นรูปพญานาคนะ ตรงนี้ก็คล้ายพญานาค แต่มองไปมองมาก็เหมือนปู่ฤาษี ตรงนี้ก็คล้ายๆช้างนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเหมือนเต่าภูเขา ต้องไปดูใกล้ๆมีหัว มีหลัง เหมือนเต่าจริงๆ ตรงนี้นะ
มันต้องเห็นด้วยตาถึงจะรู้ว่าสวยขนาดไหน
ยายนี่มันจะสว่างก่อนนะจริง
หนูให้พวกท่านไปทำก่อนส่วนหนูไปทีหลัง
ไม่ต้องหรอกหนูมาก่อน
ต่อคิวกันสิคะ
หนูเป็นผู้นำหนูนำไปก่อนเลย
แต่ผู้นำก็ควรที่จะดูแลข้างหลังด้วยนะ
ไม่ต้อง
ต้องเห็นด้วยตา
สงสัยเราต้องไปข้างล่าง
ข้างบนนะ ถ้าเห็นด้วยตาจะเป็นเพชรเลยนะ
ใช่
หินงอกหินย้อยมันมีชีวิตนะ ห้ามเอามือไปจับนะ
ทำไมอ่ะ
มันจะตาย แล้วมันจะหมดอีก
อันนี้แม่พูด ใกล้ยังคะ
อาจีด้าไป
ไปยังไร
ไปลูก ค่อยๆไป
ไปถ้ำต่อไป
เข้าไปอีกหน่อย
โอเค
โอ้โหเจพีเสื้อ
หล่อเหรอคะหรือยังไง
อธิษฐานยัง
อธิษฐานแล้ว
ค้างคาวเพียบเลย นู่นอ่ะ ออกจากถ้ำแรกนะคะ แล้วก็มาโผล่ที่ถ้ำนี้นะคะ ก็เข้าไปนมัสการพระนะคะ ที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะคะ เป็นพระธาตุนะคะ
บนภูเขาเป็นยังไงบ้างคะ สวยงาม ถ้ำนี้อยู่บนเขานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เถาวัลย์ข้างหน้าที่เห็นอยู่มันไม่ใช่เถาวัลย์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ
ว้าว
ดูซิลูกอะไรเอ่ย
นี่ต้นมันนะ และนี่ดู ลูกหวาย นี่ดอกหวาย นี่นี่นี่เดี๋ยวจะให้ดู นี่ระยะใกล้ๆ เห็นไหม นี่ลูกหวาย อย่างเจ๋งอะ ที่เขาเอาไปดองกินนะจ๊ะ
เมื่อลงจากเขาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาที่ธารน้ำไหลนะคะ เป็น จะว่าเป็นน้ำตกก็ไม่เชิงนะ มันก็มีเล็กน้อย หรือมันเป็นน้ำตกอยู่แล้วก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้น้ำมีอยู่แค่นี้ค่ะ เท่าที่เห็นเนาะ แล้วก็จะต่อไปก็จะมีธารน้ำไหลก็ เป็นลำธารเล็กๆ ยาวตลอดทางค่ะ
น้ำตกข้างบนนะ แม่จ๋าเราไปแล้ว
ไปขึ้นรถกันเลยนะ
กุญแจอยู่นี่
แม่จ๋าเราไปเล่นกัน
ไอหิวน้ำไอนู่นนี่นั่น
น้ำใสเหมือนกันนะ เห็นปลาเลย
ใช่
เห็นปลาไหม
แพทจีด้าลองโดดลงไปเล่นนะ
พี่เจโดดก่อนไป
ลึกจ้าลึกจ้า
ลึกนะจ๊ะ ลึกนะจ๊ะ
ก็พี่เจพูดก่อนให้พี่เจลงไป
พี่ไม่ได้พูด
พูด
ตอนไหน
<laughs> ทำหน้าบูด
ของจริงของปลอมเนี่ย
ก่อนจริง
ก็เองบอก นึกตามพี่พึ่งแล้วเนี่ยน่าจะของจริงนะเพราะว่ามีลำธาร
มันมีลำธาร เป็นธารน้ำไหลนี่ไง ไม่ใช่ฉันเดินลื่นแพรดเลยนะ จบกัน
ระวัง
ว่ายน้ำก็ไม่เป็น <laughs>
เราจะยื่นกิ่ง
ระวังโทรศัพท์ร่วง
เราจะยื่นกิ่งไม้ให้
เดี๋ยวจะยืดต้นนี้ให้
กิ่งไม้หักอีก <laughs> จบเลย
เดี๋ยวจะยืด
นู่นทานน้ำไปถึงนู่นเลย นี่ปลาปลา ไปน้องจี ได้ไหม ยิ้มหวาน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ